หวยเด็ดหวยดัง แม๊ว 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 แพนแพนพารวย แอดพฤหัส ล่างชุดสรุป งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ ซื้อหวยยังโยม สามตัวให้ สองหนึ่งสาม กับ หนึ่งสามเก้า สองตัวให้ หนึ่งสาม สามเก้า และ เก้าห้า ครับ แม๊ว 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 งวดนี้ให้วิ่งสอง สองตัวมี ศูนย์สอง หนึ่งสอง ห้าสอง และ เก้าสอง ครับ ส่วนล่างชุดสรุปงวดนี้มี หนึ่ง มี สาม มี แปด และมี เก้า หนึ่งเก้า สามศูนย์ แปดห้า และ เก้าห้า ครับ ปักหลักสิบล่าง งวดนี้ให้ ศูนย์ ให้ สี่ และให้ หก ครับ แอดก่อนให้วิ่ง ห้า กับ แปด สาม ตัวแอดก่อนให้ หกแปดสาม หกแปดห้า สามศูนย์สี่ และ หกแปดศูนย์ เน้น หกแปดห้า สองตัวแอดก่อนให้ แปดสาม แปดห้า ศูนย์สี่ และ แปดศูนย์ เน้นหนักๆ แปดห้า ครับ น้าอ้วนชุดเต็มงวดนี้ สามตัวมี สามสองเจ็ด สี่สามเจ็ด และ สี่สามแปด สองตัวมี สองเจ็ด สองหก สองห้า สองสี่ สามแปด สามเจ็ด สามหก และ สามห้า ครับ สามตัวน้าอ้วนให้เน้นหนักๆ สามสองเจ็ด และ สี่สามแปด สองตัวน้าอ้วนให้เน้น สองเจ็ด เจ็ดสอง สามแปด และ แปดสาม ครับ แอดพฤหัส สองตัวให้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสาม และ หนึ่งหก ครับ ส่วนแอดแพนแพนพารวย สองตัวบนล่างให้ แปดสอง เจ็ดสอง และ หกสอง ครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ